เอา ฟังเสียงร้องจากน้องน้ำเพชรครับ นี่ครับวันที่7ไม่ได้แดนเซอร์ชุดนี้ครับที่วัดนกสกุณาราม เฮ้ย
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปละลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเล่นตัวก่อนอย่างงอนและขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลาลาฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันมาเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลาลาถึงไม่ได้สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอไปขึ้นสวรรค์ เต้นเฮฮาน้องราตรีนี้หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปเหมือนกันนะแต่ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันละลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิง ลาลาฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบมาเที่ยวให้ใจเริงรา
พบกับน้องเนทครับ รับบทเป็นแม่นะครับคืนนี้อีเล็กๆถอยหลังไปนั่งก่อน
ดื่ม แบบผู้หญิง
คุณแม่เขาโยกให้ถนัดหน่อย
สวยปานนางฟ้า
ถอยหลังไปนั่งกันก่อน
เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา
เฮ้ย
ไอไปขึ้นสวรรค์ โอ้โหโอ้โห
เนี่ย ฮะ
โอ้โห
โอ้
ท่าเยอะซะด้วย
ฮะ เฮ้ย
โอ้ โห หมดแรงแล้วแม่
แหมคุณแม่โชว์สเต็ปซะเยอะเชียว ระวังเอวจะเคล็ดนะคะคุณแม่ขา
ไม่เป็นไรหรอกคุณลูกบริหารการแอกกายภาพบำบัดนะลูกนะ
ค่ะคุณแม่
แต่งตัวมาแม่ปูนี้เป็นไงบ้างลูกแหม
คุณแม่ขา
แต่งตัวสวยจังเลยเนาะ
รับรองนะคะว่าปาหนันคนนี้น่ะจะไม่ทำให้คุณแม่ขาต้องเสียใจไปเด็ดขาดเลยค่ะ
ดีมากคุณลูก
ขอบคุณครับสำหรับรางวัล
โอ้ นี่ว่าเขาแสดงว่าไปทำผมร้านเดียวทรงเดียวกูเลยแน่ๆเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะร้านเดียวกันค่ะ
อ้าวน้องเน็ตรางวัลนี้ สอนรามนิดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร
ว่ายังไงเนี่ยเพื่อนสาวเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่เยอะมาก
คุณแม่คะ
จ๋าลูก
รับรอง ว่าปาหนันคนนี้เนี่ยจะไม่ทำให้คุณแม่ขานี่ต้องเสียใจไปเด็ดขาดเลยค่ะ
ไหนลองบอกกับแม่มาสิว่าคุณหญิงหนักทิ้งน้องน้อยในการที่เป็นลูกที่ดีเนี่ยเขาต้องทำยังไง
ใช่ค่ะคุณแม่คะอย่างปาหนันนี่นะคะถ้าหากว่าจะมีคู่กับเขาสักทีนึงเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์
โอ้แน่นอน
อย่างยศน้อยๆเลยเนี่ยก็สวปใช่ไหมคะคุณแม่คะ
สารวัตรปราบปรามใช่ ใช่ค่ะใช่ แหม ลูกเราเนี่ยเลี้ยงมาดีก็อีกทีเนาะ
หรือว่าถ้าอีกยศใหญ่ๆในเนี่ยก็สวยใช่ไหมคะคุณแม่คะ
งั้นก็ต้องสารวัตรใหญ่ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อุ้ยคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็มีเหมือนกันนะคะอะไรเหรอขอรอค่ะคุณแม่ สร สารวัตรทหารเรืออย่างนั้นเหรอสับเปลือค่ะ นี่อ้าวไปต่ำเหลือเกิน
ใจเย็นค่ะคุณแม่คะแต่ปาหนันคิดว่าคนที่ได้ทำให้คุณแม่ต้องเสียใจเนี่ยน่าจะเป็นพี่วาสนามากกว่านะคะคุณแม่
อะไร เป็นไปได้ยังไงคะปะนัน
ก็ลูกสาวคนโปรดคุณแม่น่ะแอบไปนั่งพ่อรักกับเด็กวัดเด็กวา
เฮ้ยตายแล้ว
ชื่อว่าบุญนำทุกวี่ทุกวันเลยนะคะคุณแม่
ใช่ค่ะเรื่องจริงค่ะคุณลูกเอาอะไรมาพูด
ถ้าหากว่าคุณแม่ไม่เชื่อ
เป็นไปได้ยังไง
คุณแม่ก็ตามไปดูเห็นกับตาเลยสิคะ
ก็ได้ ถ้าหากว่าคุณลูกได้ยืนยันแล้วก็เดี๋ยวแม่คุณหญิงนอนทิ้งน้องหน่อยเนี่ย
ค่ะคุณแม่
จะตามไปดูให้เห็นกับตาเลยไปมาพร้อมได้ไหม
แต่ว่าหนันเนี่ยคงไม่มีเวลาไปกับคุณแม่นะคะเพราะว่าวันนี้หนันจะไปช้อปปิ้งค่ะคุณแม่
อ้าวไปไหนอ่ะ ไปค่ะ คอยดูนะ ถ้าฉันเห็นไอ้นำนะ มาเกาะแกก็ลูกสาวฉันวาสนานะ เห็นดีกันแน่
ชม